นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังมีการขับเคลื่อนและก็ป้องกัน นั่นก็คือเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งเป็นเรื่องปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลตำรวจไซเบอร์ค่ะเขามีการเปิดปฏิบัติการ Operation สองเก้าสาม ยึดคริปโตจากแฮกเกอร์ต่างชาติ คืนให้กับผู้เสียหายชาวไทยว่าหกรายกว่าสิบสี่ล้านบาทค่ะ พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้แถลงผลการปฏิบัติการ Operation สองเก้าสามของตำรวจไซเบอร์นะคะโดยใช้เทคนิคขั้นสูงจนนำมาสู่การตรวจยึดคริปโตเททกหลักจากผู้เสียหายชาวไทยไปสู่กระเป๋าแฮกเกอร์ชาวต่างชาติได้รวมมูลค่าว่า สี่แสนสามหมื่นสองพัน ยู เอส ดี ที หรือว่าประมาณสิบสี่ล้านบาทสืบเนื่องจากผู้เสียหายรายหนึ่งค่ะถูกติดตั้งมัลแวร์หรือว่าโทรจันในคอมพิวเตอร์โดยไม่รู้ตัวซึ่งอาจเกิดจากการกดลิงก์จากเพจหรือว่าเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนโดยโปรแกรมเนี่ยเข้าไปค้นหารหัสผ่านใน Google Authenticator Key Seed Phrase แล้วก็ Seed Word นะต่างๆจนสามารถควบคุมบัญชีสำหรับเทรดคริปโตของผู้เสียหายได้จากนั้นค่ะคนร้ายก็ได้แปลงเหรียญคริปโตทุกสกุลของผู้เสียหายเป็นเหรียญแบบ ยู เอส ที ดี จากนั้นค่ะก็ได้โอนเหรียญคริปโตเข้ากระเป๋าดิจิทัลของคนร้ายรวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยคิดเป็นเงินไทยประมาณสิบล้านบาทค่ะ
โดยตำรวจไซเบอร์ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุดังกล่าวนะคะจึงประสานกับบริษัทบริษัทกำกับดูแลเหรียญคริปโตดังกล่าวก็ให้การระงับการทำธุรกรรมจากกระเป๋าเงินดิจิทัลของคนร้ายและจากการตรวจสอบพบผู้เสียหายชาวไทยที่ถูกแฮ็กในลักษณะเดียวกันเนี่ยอีกหกรายค่ะคิดเป็นเบี้ยไทยเนี่ย สามจุดสอง ล้านบาทโดยคนร้ายจะเข้ามาควบคุมบัญชีเทรดคริปโตของเหยื่อต่อมาค่ะตำรวจไซเบอร์ก็สามารถที่จะควบคุมกระเป๋าของคนร้ายได้เพื่อป้องกันความเสี่ยงลั่งการ unfreeze นะคะซึ่งอาจจะโทษตั้งระบบ auto sweep ให้ดูดเบี้ยเนี่ยออกทันทีเจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยัง Bitkub เพื่อตรวจสอบ smart contract เพื่อเพิ่มระดับความระบบความปลอดภัยจนกระทั่งสามารถโอนเบี้ยจำนวนกว่า สี่แสนสามหมื่นสองพัน ยู เอส ดี ที เนี่ยหรือว่าประมาณสิบสี่ล้านบาทออกจากเป้าคนร้ายได้หลังจากตำรวจยึดคริปโตโดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทางภาครัฐและก็เอกชนจนสามารถต่อสู้กับคนร้ายข้ามชาติได้และวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะตำรวจก็ได้ส่งเหรียญคริปโตมาได้คืนซึ่งมอบให้ผู้เสียหายชาวไทยในจำนวนสองรายรวมเป็นเบี้ยเนี่ยกว่าสิบสองล้านบาทส่วนชาวไทยอีกสี่รายก็มารับเหรียญคริปโตคืนที่บชสอททั้งนี้นะคะตำรวจไซเบอร์ก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อออกหมายจับคนร้ายและการติดตามตัวมาดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ